โอเคครับ เราจะอัปเกรดค่าพลังตอนนี้ก็ โอเค ตอนนี้เราก็เลเวล100กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ quest ต่อไปของเราอ่ะคือ quest snowman นะครับผม quest snowman ซึ่ง quest นี้น่าจะแบบว่า เป็น quest ที่เรียกว่า น่าจะ ไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้าอีกแล้ว เราก็จะเอา snowman ทั้งหมดมารวมกันครับ วันนี้ดูเหมือนว่าพวกนั้นดูเหมือนว่าพวกคนน่าจะไม่อยู่ ผู้คนน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะ ผมจะฟาร์มให้แบบว่า แนบเนียนเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าผมจะรอบทั้งหมดเลยแล้วกัน ส่วนเยติก็อยู่บนน้ำแข็งไปรอ เยติมันเลเวลเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนึงเอ้ยแค่จะดูเลเวลเฉยๆ ไม่ได้จะเอา ก็ไปอยู่ตรงกลางไปไปไปไม่ได้จะเอา ไม่ได้จะเอาด้วย เยติมันโหด ก็ยังมีผลที่ดีกว่าผล dark นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทันใช้ผลน้ำแข็งไหมเนี่ย ว่าตอนนี้ผมอยากได้ใช้ผลน้ำแข็งมากเลย เพราะตอนนี้ผมอยากลองใช้ผลน้ำแข็งดู อยากรู้จริงๆว่าตอนนี้ผมจะได้ใช้ผลน้ำแข็งไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ผลน้ำแข็งสิผลแสง เราจะได้ใช้แสงไหมเดี๋ยวนะทำไม snowman มันเหลือ3ตัว ปกติมันไม่ได้มี3ตัวนี่ มันมี4ถ้าใครเอาของผมไปอะ เฮ้ยแล้วเกมผมทำไมค้างเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ถูกแล้วนี่ แล้วไหนเนี่ย snowman ของผมมันหายไปไหนหนึ่งตัว ที่ผมขอลอง dash ไปก่อนพุ่งไปหา เดี๋ยวนะมันหายไปไหนแล้วหนึ่งตัว ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนู้นมีไหม ถ้าตรงนู้นไม่มีแสดงว่าประหลาดละวิประหลาดแล้ววะ มันหายไปไหนอ่ะ โอ้ snowman 3ตัวมันไปไหน เฮ้ยมันเดินเดินเดินเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นไปไม่ได้ นี่กดรัวๆครับกดรัวๆดูดเข้าไปจากนั้นก็เปียงโว้โว้กระจุยไกลเกิน กระจุยไกลเกิน เดี๋ยวนะ ทำไมเหลือ snowman 3ตัว เออก็เราก็มี3ตัวนี่ อุ๊ย snowman หน้าตามันจะเป็นประมาณแบบว่า โอ้ยเสียเบาเกิน นี่นะครับ snowman โอ้โห ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ ผมก็ว่าน่าจะไม่ค่อยตีผมเข้าทุกตัวเลยมั้ง เพราะผมใช้ผลที่เรียกว่าเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับผลน้ำแข็งสินะ มันก็ยังไม่ดีเท่าผลน้ำแข็งครับ ผลน้ำแข็งเนี่ยดีมาก เอ้า หายไปไหนหมดอ่ะอ๋ออยู่ด้านล่างมา มาเลย มาเลย ตามมา ตามมา follow me follow me please มาเลย ลงมา แล้วก็ปิ้ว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  black hole ปิ้ว มันหายแน่นอน เอามากันหมดละ อ่ะ ขึ้นมา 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 เดินตามมา เดินตามมา มันเดินไกลได้นะครับผม วิธีนี้ก็คือเราต้องโจมตีมันด้วย แล้วมันจะ warp ไป แล้วพอมัน warp ไปมันจะเดินมาตามหาเรา โอ้โห ปิ้ว กระจุยแตก แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ การต่อสู้กับบอสนะครับทุกคน เจ้าบอสเยตินั่นน่ะ ถ้าเราต่อสู้กับมันแล้วเนี่ย เราอ่ะจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ผลบาเรียอีกต่อไป ถ้าเราต่อสู้กับบอส มันจะแบบว่า โอ้โห บอสโคตรโหดเลยว่ะ ทำไมมันไม่ใช่สายโลเกีย มันก็จะเป็นอย่างนั้นประมาณนั้น แล้วมันหายไปไหนตัวไหน เอ้า เราไม่ตีไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องตายดิ ทำไมไม่ตาย เอ้า ปิ้ว ระเบิดเวลา แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวนะ snowman มันหายไปไหนหมดอ่ะ Hello ฮะ มันลงมาอยู่ตรงนี้ได้ไง มันลงมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหน เดี๋ยวนะ ผมขอสำรวจหา snowman ก่อนแถวนี้มันอาจจะมีก็ได้ เพราะว่ามันอาจร่วงลงมา บางตัวมันอาจร่วงลงมาแล้วมันน่าจะวับไปละ เดี๋ยวนะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ มันดูไม่ครบเลยนะ เดี๋ยวมาขาด ครบละ ไม่ครบอ่ะ มันขาดอีกหนึ่งตัว แล้วตัวนั้นมันหายไปไหนอ่ะ รู้สึกแปลกๆอะมันหาย มันหาย แล้วมันอยู่ไหนแล้ววะน่ะ โห พลังงานผมลดเยอะมากตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวที่สี่มาก่อน แล้วพามันลงน้ำเพื่อที่จะว่ามันกลับ ไหนเนี่ยตัวที่สี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตัวที่สี่ไม่อยู่เลยเหรอ เอาอยู่นู่น นู่น รู้ละอยู่ไหน มันอยู่ตรงนู้นครับ มันจ่อหน้ากำแพงอยู่ ผมต้องพามันขึ้นไปให้ได้ โดยการใช้ skill Black Hole ในการ warp พามันขึ้นมา พา warp ขึ้นมาดิ เสียดายพลังงานเปล่าๆเลย ให้ขึ้นมาก็ไม่ขึ้น มันจะขึ้นสองบล็อกได้ไหมถ้ามันขึ้นสองบล็อกได้ก็ดี เอ้า ขึ้นไม่ได้หรอ ขึ้นได้ดี ขึ้นตามมาไม่ได้เหรอนะ สงสัยต้องพามาตกน้ำแล้วมั้ง อย่างเงี้ย ผมจะพาไอ้ตัวที่สี่ตกน้ำไป เอ้า หายไปเลย ยังไม่ทันได้ตกน้ำก็หาย บอกเลยว่าเจ็ม มัน warp หายไปเลยครบละ อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันต่อ เดิน การฟาร์มนี่มันช่างง่ายเหลือเกิน เดินอีก แล้วก็เดินไป ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปทางนี้อีก แล้วก็ตัวสุดท้ายทำไมผมขาดแค่หนึ่งตัว เพราะว่ามันหนีมันหายอะ มาสูญหายอะทุกคน เรากดค้างปุ๊บแล้วมันจะทำการทำหายไปเลย นั้นเราต้องจับด้วยมันร่วนไปไหนมันทางนั้นเซิร์ฟหมดสี่ทาง ก็วับกลับมาที่เดิมนี่ มา มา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  ปิ้วอย่างนี้แหละ ไป ชิง เราต้องแดชพุ่งออกมาจากนั้นก็ เอ้าทำไมไปทางนั้นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้สั่งให้ไปทางนั้นนี่ ต่อไป skill ต่อไปเป็นของผล dark นะครับ กดให้เป็นของผล dark ครับนี่ จากนั้นก็กดค้างไว้ครับ เปลวมันจะไปทางนู้นๆครับ เราต้องจำไว้ให้ดีๆ โอ้โหตอนแรกหายไปกับหมุนไหนก็ เฮ้ย มันมีตัวหนึ่งมันไม่ยอมขึ้นมาได้ มันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมมันไปอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วมีตัวหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้อีกอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันหายไปไหนอ่ะ มันหายไปอีกแล้วว่ะทำไมมันชอบหายอ่ะ ทำไมนิสัยไม่ดีอ่ะไอ้พวกนี้มันชอบหายอ่ะ จะบอกว่าหมอนี่มันชอบหายวะ อ้าว มาอยู่นี่นี่เองโห ตามหาตั้งนาน ท่อมันชอบหายแถวนี้เอาลงมา ลงมา เดินเร็วๆหน่อย เอ้า เลือดมันเพิ่มเลยน่ะ โอ้ เนี่ยเดินช้ากันเนี่ย มันเดินช้าจังๆเนี่ย โคตรแค้นเลยว่ะ ชอบเดินช้าพวกเนี่ย ผมต้องใช้วิธีละ คอมเบน จากนั้นเราก็กดค้างไว้ครับ กดค้างแล้วนะครับ ปล่อย เนี่ย แล้ว snowman มันก็จะบักหายไป
เลิก
ลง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 มาลงมาลงมา เรียบร้อยครับ กดค้างจากนั้นก็ปล่อยไป รัวๆเลยครับ แล้วก็กดค้าง ปิ้ว ตายหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ เราจะต้องจืบแล้วก็กดค้างจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 กดรัวนะครับผม จากนั้นเราก็ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งตัวโหทำไมมันยากจังมันชอบหายอ่ะมันนิสัยไม่ดีอ่ะ snowman อ่ะ ทำไมมันชอบหายอ่ะ snowman ทำไมแกชอบหาย ติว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  ติว ค้างครับ ไป ได้ไปไหนได้ไปไหนได้ไปทางนู้นโอเคมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับแล้วเราก็ ค่อยๆฟาร์มไป เหลือตัวสุดท้ายแล้วมั้ง นี่แหละ กดรัวๆนี่แหละคือตัวสุดท้ายของเราปี นี่คือตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายอย่างดี ดิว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  จิ๊บกดค้างแล้วก็ กระจุยไปทางนู้นกระจุยขึ้นฟ้าไปแล้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว กดค้างครับ ปิ้ว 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 ฟาดด้วยวิธีหลายวิธีเลยครับ1 2 3เปิด กดค้างไว้ โอ้เลือดเหลือนิดเดียวยังไม่ตายอีก ปิ้ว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 นี่ตายแล้ว ชนะได้แบบง่ายได้ เดี๋ยวผมขอ กดอัปดาบนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะต้องอัปดาบนิดนึงไหมเนี่ย แต่ว่า ดาบเราไม่ต้องอัพหรือเปล่า หรือต้องอัพอยู่เผื่อเราอาจจะได้ดาบที่จำเป็นหรือเปล่า นี่เรา อัพดาบก่อนแล้วกันอัพดาบประมาณ1 2แล้วก็บอกฟุตโอเค อย่างครบพร้อมจบ ตอนนี้เงินก็ยังไม่พอที่จะส่งผลดังนั้นผมก็จะทำการ ไปทำการเก็บกล่องแถวนี้นะครับกล่องแถวนี้มันจะเยอะๆนิดหน่อย ผมจะไปเดินตามหาทุกที่เลยครับ โอ้ได้เป็นกล่องทองอีกโอ้ อย่างเจ๋งมีกล่องทองด้วย นี่กล่องทอง ผมได้กล่องทองแล้วผม นี่ข้างบนข้างบนกล่องทองเรียบร้อยได้กล่องทองมาแล้วโห ได้เยอะเลยเอาติดบักบ้าน บักบ้านเดินอีกทางหนึ่งก็ติด แงกอะเอา ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเดินออกมาได้ละ โอเคตอนนี้เราก็น่าจะเลเวลเยอะแล้วนะเนี่ยทุกคนโอเค เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้โอ อย่าลืมกดไลค์แล้ว เอ๊ะ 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 เอ๊ะเดี๋ยวนะ จู่ๆบ้านมันก็หายไปเลยเหรอ มันหายไปเลยอะอย่าบอกว่าเขาออกเกมไปแล้วมันหาย ไปที่บ้านหลังนี้มันหายไปแล้ว แล้วบ้านหลังนี้เป็นของใครกันนะ คงไม่มีหรอก ลองมาดูข้างในกัน โอ้ what the heck อะไรเนี่ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป What the heck ใช่ อ๋อหิวน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวว่าผมน่าจะไปหาดาบ lightsaber ได้ โอเค enter code นะครับ ยังไม่ใส่ดีกว่า เอาล่ะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye สวัสดีครับ